ปีใหม่ทุกคนนะครับ วันนี้ ก็พามาดูไอตัว tarp โอกาวานะครับของ Japan ตัวนี้ก็สามารถ ติดกับรถได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้เอามาติดให้ดูเป็นรถ MPV นะครับ เป็นรถเอาผาดนะครับ ก็ตัวนี้กางง่ายครับ น้ำหนักเบา เขาจะมีชุดกระเป๋าเล็กๆมานะครับ ตัวนี้ครับ ญี่ปุ่นนิยมมากเลย เป็นของโอกาวานะครับ ชื่อของมันก็คือโอกาวา Side Tarp นะครับ ก็คือเกาะด้านข้างหรือหลังรถนะครับ หลักการของมันง่าย ๆ ก็คือมันจะมี ตัวยึดด้านบนนะครับ ตัวล็อกด้านบนเป็นแบบสุญญากาศนะครับ นี่เป็นสุญญากาศแปะไปตรงนี้เสร็จปุ๊บ เราก็เอาเสาเสียบเข้าไปสองข้าง แล้วก็ตอกสมอ ครับก็ สามารถเอาเก้าอี้เอาโต๊ะอะไรไปตั้งข้างในได้ ครับก็จะมี มุ้งอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เอาไว้ดูวิวชมวิวได้
ตกใจหมดเลย
อันนี้ก็เอามากาง เอามาลองกางในช่วง ปีใหม่ดูนะครับ ก็สวยงามมากครับ เล็กกระทัดรัดน้ำหนักน่าจะประมาณสัก 4-5 โลนะครับ สามารถยึดกับท้ายรถก็ได้นะครับ หลังรถก็ได้ เอาไปใส่รถอะไรก็ได้อันนี้ ดีอย่างหนึ่งนะครับ เราไม่ต้องไปติด flysheet แบบ rack อะไรพวกนี้นะครับ ดีไซน์เขาจะโค้งสวยงามแข็งแรงนะครับ ตอนนี้ตั้งไว้คืนหนึ่งแล้วเมื่อคืนนี้เจอลมก็อยู่ได้นะครับ แล้วมีดึงเชือกสักหน่อยหนึ่ง เชือกด้านข้างให้ตึงสวยงาม ก็ เดี๋ยว จะรีวิววันนี้เสริมมานะครับ เป็น ตัวใหม่ล่าสุดเลยเป็น Snow Peak Limited เดี๋ยวผมไปทำคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ